เสร็จงานก็มาดูข้าวที่นาต่อนะครับผมโอ้ข้าวออกรวงแล้วครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ กลางเดือนหน้าน่าจะได้เกี่ยวนะครับข้าวล้มนะครับ เนี่ย ปีนี้งามครับงามครับ รวงใหญ่ด้วย นะครับ ข้าวบุรีรัมย์นะครับ <laughs> ข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์เปอร์นะครับผม โอ้โหอากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆ <coughs> โอ้น้ำเยอะอยู่ ครับ สวยงามครับปีนี้ผมเป็นคน นำเลิกนะครับ ปีนี้เป็นคนเอา โอ้ บิ่งนี้ไม่งามเลย โอ้เด็กน้อยวิ่งว่าวนะครับ เด็กน้อยวิ่งว่าวครับ ทางโน้นครับ สาขาครับ สาขานักกีฬาฟุตบอลนะครับ ชวนเตะแต่หัววันเลยวันนี้ นะครับนั่น <laughs> นะครับไกลๆมองเห็นไหมครับนะครับ นั่นนะครับ เด็กๆครับ เพื่อนผมมีตั้งแต่ อนุบาลครับ ตั้งแต่อนุบาลยันม นะครับ สาขาเตะบอลนะครับ ทุกเย็นจะชวนนะครับ วันไหนไม่เตะด้วยไม่ได้เลยครับ เรียกอยู่นั่นแหละครับ นะครับ <coughs> โอ้ นี่นะครับ ธรรมชาติท้องทุ่งบ้านนานะครับ <coughs> โอ้โหต้นตาลนะครับ ต้นตาลนั้นนะต้นนั้นน่ะ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กน้อย จนตอนนี้ผม ใกล้สิเข้าโรงแล้วครับ โอ้ ถ้าทางเหมือนจะมีผีเปรตอยู่นะครับ ต้นตาลนะครับ <laughs> เอ้ยวิ่งเลยเอ้ยวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย <laughs> นะครับ เด็กน้อยเล่นว่าวครับ วิ่งว่าวเสร็จก็ เตะบอลต่อครับ ซ้อมไว้ครับ เผื่อได้ลงเตะกีฬาอบตกับเขา นะครับโอ้ข้าวงามครับปีนี้โอ้งามมากลม ยามลมโชยมาพาใจปั่นป่วน คิดถึงรักคราวก่อน โอ้โหเสียงแอกเพราะมาก นะครับวิ่งว่าวแล้วเด็กวิ่งว่าวแล้ว ที่ไหนว่าววะ นะครับ